สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันจันทร์ที่ 11 มกราคมนะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของความยาวรอบรูปนะคะ สำหรับความยาวรอบรูปนั้นเราก็มาดูก่อนว่าเราเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมอะไรไปบ้างแล้วคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนยังจำกันอยู่ได้ไหมคะว่าจัตุรัสเป็นอย่างไรนะคะนักเรียนมาดูนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสของเรานั้นนะคะจะ มีด้านทั้ง4ด้านยาวเท่ากันนักเรียนจำได้ไหมคะตรงนี้ด้านทั้ง4ด้านก็คือด้านนี้นะคะยาวเท่ากับด้านนี้นะคะด้านนี้ยาวเท่ากับด้านนี้กขนะคะกขนะคะ ยาวเท่ากับขอคอนะคะขอคอยาวเท่ากับคองอนะคะแล้วงอ คองอนะคะคอแล้วก็คองอเนี่ยยาวเท่ากับงอกอนะคะเราจะได้ว่ากขอด้านก็คือด้านกขอเห็นไหมคะนักเรียนด้านกขอยาว3เซนติเมตรนะคะด้านขอคอเนี่ยยาว3เซนติเมตรด้านคองอยาว3เซนติเมตรใช่ไหมคะด้านงอกอยาว3เซนติเมตรเหมือนกันนะคะเราจะเขียนได้ก็คือกขบวกขอคอนะคะบวกคองอและบวกงอกอนะคะ อันนี้คือด้านขนานกันนะคะเนี่ยด้านติ๊กเนี่ยที่ติ๊กนี่คือมันขนานกันทั้งหมดมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกันที่เราเรียนมานะคะแทนค่าได้คือ3บวก3บวก3บวก3นะคะ เราก็จะได้คือ3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12นะคะหน่วยในการหาความยาวรอบรูปคือ เราไม่ใช้เราได้เป็นเซนติเมตรนะคะคือความยาวดังนั้นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ12เซนติเมตรนะคะจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรามาดูของสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันบ้างนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะจากรูปนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมคะก็ A ขอโทษค่ะ AB นะคะ BC และ CD และ DA นะคะจากรูปนี้นะคะ AB ครูเปิ้ลให้มา6เซนติเมตรนะคะ BC ครูเปิ้ลให้มา4เซนติเมตรนะคะส่วน CD ครูเปิ้ลให้มา6เซนติเมตรใช่ไหมคะส่วน DA ครูเปิ้ลให้มา4เซนติเมตรนักเรียนจำได้ไหมคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราจะมีอะไรเท่ากัน คือด้านตรงข้ามใช่ไหมคะลูกตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะด้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยนักเรียนเห็นไหมด้านนี้นะคะตรงข้ามกับด้านนี้ด้านนี้ตรงข้ามเอากีสองอันนะคะเท่ากับด้านนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมคะมุมทุกมุมของเราเป็นมุมฉากใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้อยู่นะสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานั้นนะคะเราจะเอาออกมานะคะออกจากนี้มาเป็นเส้นตรงนะคะก็คือ AB นะคะนักเรียนเห็นไหม นะคะ AB แล้วออกมาคือ AB ใช่ไหมคะนักเรียนนะ AB นะคะเท่ากับ6ใช่ไหมคะส่วน BC เห็นนักเรียนเห็นใช่ไหมคือ4ใช่ไหมคะส่วน CD นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ CD นั้นคือ6นะคะ6เซนติเมตรส่วน DA คือ4เราเอาทั้งหมดทั้ง4ด้านมาบวกกันนะคะการหาความยาวรอบรูปของเราอันนี้คือการนำด้านทุกด้านมาบวกกันนะคะเรานำด้านทุกด้านของเรามาบวกกันจะได้ทั้งหมดคือ6บวก4นะคะบวก6บวก4นะคะเท่ากับ20เซนติเมตรนักเรียนต้องดูนะคะว่าหน่วยเขาให้อะไรลงมาตรงนี้เขาให้เป็นนิ้วหนูก็ต้องเขียนเป็นนิ้วนะคะ20นิ้วเขาให้ลงมาเป็นวาแล้วก็เขียนเป็น20วาเขาให้เรามาเป็นเมตรนักเรียนก็ต้องเขียนเป็น20เมตรนะคะเราต้องดูหน่วยด้วยว่าเปลี่ยนไปตามหน่วยว่าเขาให้เรามานะคะ จากการหาความยาวรอบรูปอันนี้นะคะ เราครูเปิ้ลให้มาว่าคือนักเรียนดูอันนี้นะคะ การหาความยาวรอบรูปนะคะสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะของเรานะคะเราสามารถหาได้ดังนี้คือ 1 ผลบวกของความยาวทุกด้านนักเรียนเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ที่ครูสอนว่าเอาด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมเนี่ยมาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะได้แล้วว่าความยาวทุกด้านมาบวกกันจะเป็นจัตุรัสหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเรานำมาบวกกันทุกด้านได้เลยแต่อันที่สองนะคะของจัตุรัสเนี่ยเราครูเปิ้ลสอนไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวไว้จะพูดในครั้งต่อไปนะคะอันนี้ เราใช้ได้คือ เราหาจากสูตรแล้วคะเราเอาใช้ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จัตุรัสเรามีเท่าไหร่คะมี4นะคะมี4มีความยาวคือ4ใช่ไหมคะ4ด้านเราเท่ากันหมดเลยนะคะแล้วเอา4นะคะ4ด้านของเราเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวครูเปิ้ลดูแผ่นอีกแผ่นก่อนนะคะ แป๊บนึง จัตุรัส นะคะและเอา4ของเรานะคะคูณด้วยด้านนักเรียนดูครูเปิ้ลเขียนข้างๆเลยแล้วกันนะคะเขียนด้านข้างๆเลยนะคะว่า เราเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะสมมุติว่าความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือ4คูณความยาวของด้านสมมติครูเปิ้ลให้เขียนว่า อ่ะอันนี้ครูเปิ้ลให้นะคะคือ สมมตินี่ครูเปิ้ลวาดมือนะคะอาจจะไม่ตรงนะคะลูกอาจจะไม่ตรงนะคะจัตุรัสเรานะคะเราให้มาว่าอ่ะ3 ซมนะคะ3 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 ซมใช่ไหมคะลูก3 ซมนะคะอันนี้เราใช้สูตรก็คือเราเท่ากับ4 เรามี4ด้าน1 2 3 4 4คูณด้วย3ค่ะลูก4คูณด้วย3คือ4 4คูณด้านด้านของเราคือ3นะคะเท่ากับ12นะคะหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันค่ะเซนติเมตรเห็นไหมคะเป็นเซนติเมตรอาจจะเขียนเล็กๆอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะยังไม่เน้นนะคะพรุ่งนี้ค่อยว่าต่อไปนะคะ อันนี้คือลักษณะของจัตุรัสโดยการใช้สูตรนะคะส่วนความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราได้อยู่2อย่างคือ1ความยาวรอบรูปอันแรกคือเราใช้ด้านทุกด้านมาบวกกันนะคะส่วนอันที่2คือเราใช้สูตรแทนค่าสูตรของเขาก็คือ2คูณด้วยกว้างบวกยาวนะคะ2คูณกว้างบวกยาวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ สมมุติว่าเราดูข้างล่างนะคะ2คูณกว้างบวกยาวเรามาดูกัน ครูเปิ้ลวาดขอโทษนะคะอาจจะไม่ตรงเพราะว่ามันไม่มีบรรทัดเอาใช้วาดมือนะคะลูกมันก็จะให้มอง ให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ2คูณกว้างบวกยาวเราให้ด้านกว้างมา ให้ด้านกว้างมา3โทษนะคะดูอันนี้ก่อนนะลูกนะมันไม่สวย3 ซมนะลูกนะอันนี้ให้มา5 ซมเห็นไหมคะอันนี้คือด้านกว้างส่วนอันนี้คือด้านยาวนะคะให้มา2 2แทนค่าจากอะไร2คือคำว่าด้านนะคะลูก2มาจากคำว่าด้านด้านมีกี่ด้านเนี่ยด้านมีกี่ด้านด้านมีกี่ด้านด้านยาวมี2ด้านถูกไหมคะด้านกว้างเรามี2ด้านเช่นกันฉะนั้น2มาจากคำว่าด้านแทนค่าก็คือ2คูณด้วยกว้าง เราแทนค่าก่อนเลยกว้างนะลูกนะเอาเขียนเต็มๆเลยบวกยาว2คูณกว้างบวกยาวแทนค่าก็คือ2มาจากคำว่าด้านกว้างคืออะไร กว้างคือ3ยาวคือ5เห็นไหมคะเท่ากับ2คูณด้วย5บวก3เป็น8นะคะเท่ากับ16หน่วยเป็นเซนติเมตรนักเรียนเข้าใจยัง อันนี้นะคะคือเราจะเน้นวันพรุ่งนี้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนของเรื่องของการบวกนะคะลูกบวกด้านทุกด้านมาดูหน้าต่อไปนะคะ เรามาดูที่ตัวอย่างของเลขอันนี้นะลูกนะเราดูตัวอย่างของเลขอันนี้นะคะมาดูพร้อมกัน ตัวอย่างบอกว่าจงหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมต่อไปนี้เห็นไหมคะรูปนี้นักเรียนเห็นเปล่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมลูกนะคะจะมีนักเรียนต้องสังเกตให้ดีๆว่าจะเป็นผืนผ้าหรือจัตุรัสมันต่างกันที่ตัวเลขตรงนี้แหละตัวเลขตรงนี้แหละว่ามันเหมือนกันไหมถ้ามันเหมือนกันนักเรียนรู้ทันทีเลยว่าเป็นจัตุรัสแต่ถ้าตรงนี้มันไม่เหมือนกันนักเรียนรู้ทันทีว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะลูกนะนักเรียนมาดูต่อไปนะคะ เราหาความยาวรอบรูปโดยการใช้ตัวกันบวกทุกด้านเอาด้านทุกด้านบวกกันนะคะลูกนะครูเปิ้ลให้เป็นก ข ค งอโอเคนะกขคงอนะลูกนะเรามาบวกกันนะก็คือด้านกขนะลูกนะกขบวกข ค บวกค งอบวก งก เราก็จะแทนค่ากำพื้นตัวเลขนี่แหละลูกคำว่าแทนค่าของครูเปิ้ลก็คือเอาตัวเลขบวกลงไปกขคืออะไร20นะลูกนะ บวกกับอะไร บวกกับ16เราบวกตามนะลูกตามไปอย่างนี้นะลูกนะตืดตืดตืดเลยนะ บวกกับ20ตรงนี้20เหมือนกันเพราะตรงข้ามเท่ากันบวกกับ16เป็นเท่าไหร่เนี่ย40ใช่ไหมลูก20บวก20เป็น40 16บวก16เป็น32เป็นเท่าไหร่เนี่ย40บวก32เป็น72ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก72เนาะ เท่ากับ72ก็เป็นบวกเลขผิดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ20นะคะเป็น40บวกกับ30 12 16 2 32นะคะเท่ากับ72ถูกแล้วนะคะ72หน่วยเป็นเซนติเมตรอย่าลืมนะคะว่าหน่วยเป็นอะไรเราไม่รู้นะคะตรงนี้อยู่ที่เขาให้ลงมาอย่ามั่วตรงนี้นะคะว่าเวลาทำต้องรู้ด้วยว่าเขาให้อะไรมาอย่าลืมเขียนสำคัญที่สุดคือตรงนี้เท่าไหร่นะคะเรามาดูตัวอย่างที่2นะคะ จงหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมต่อไปนี้นะคะเราให้มาด้านตรงนี้A B โอเคนะ C D ได้แล้วนะได้เหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมตัวเลขเนี่ยเหมือนกันไหมไม่เหมือนเป็นจัตุรัสหรือเป็นผืนผ้าลูกคิดตามให้ดีนะคะเป็นผืนผ้านะลูกนะเราก็หาความยาวจริงๆครูต้องเขียนโจทย์ด้วยความยาว รอบรูปลายมือครูก็ไม่สวยนะคะเท่ากับ A B บวก B C บวก C D บวก D A เห็นไหมลูกเท่ากับเท่าไหร่ A B แทนค่าของเขาแทนค่านะลูกนะเท่ากับ5บวก15บวก5ตรงนี้คือเท่ากันเห็นไหมตรงนี้เท่ากันคือ5บวกตรงนี้เท่ากันคือ15จะได้เท่ากับว่า5บวก5บวกอันนี้สมมติเราบวกในใจนะลูกนะเราเอาด้านที่เท่ากันบวกกัน5บวก5เป็น10ถูกไหมคะ15บวก15เป็นเท่าไหร่เป็น30ก็เป็นเท่าไหร่ลูกเป็น40นะลูกนะเป็น40หน่วยเป็นเซนติเมตรใช่หรือไม่ ไม่ใช่แล้วนะคะลูกต้องดูตรงนี้ว่าหน่วยที่ขอให้ลงมาคืออะไร เมตรลูกอันนี้มอม้ามาแทนคำว่าเมตรนะลูกนะ ไม่ใช่เซนติเมตรอย่างที่อันนี้นะลูกนะไม่เหมือนกันเราไม่ใช่อันข้อที่แล้วนะเมตรนะลูกนะต่อไปลูกมาดูต่อไปข้อที่3นะลูกนะ ตัวอย่างของข้อที่3อันนี้เขาให้มาแค่10เมตรเฉยๆ10เมตรเขาไม่ให้ลงมาไม่ให้ลงมาไม่ให้ลงมาลูกจำได้ไหมถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนี้มีด้านเท่ากันทุกด้านคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นอย่างไรลูกมาดูกันก็คือสูตรการหาความยาวนี่ไม่ใช่สูตรขอโทษทีความยาวรอบรูปนะคะ ความยาวรอบรูปนะคะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะลูกอันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ เอาตัวหนังสือนะคะ ทอทหารดอเด็กตอเต่าออ่างเอาแล้วเอาได้แล้วนะคะทอทหารดอเด็กนะลูกนะบวกด้วยดอเด็กต่อเต่าบวกด้วยต่อเต่าออ่างบวกด้วยออ่างทอทหารลูกเห็นไหมคะว่าความยาวของด้านเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่10นะคะลูก10นะคะบวกอันนี้ก็เท่ากันก็คือ10บวกอันนี้เท่ากันก็คือ10บวกอันนี้เท่ากันก็คือ10เช่นกันฉะนั้นตรงนี้คือ10บวก10บวก10บวก10เป็น40นะคะหน่วยเป็นอะไรเป็นเมตรค่ะลูกเป็นเมตรนะลูกนะต่อไปดูอันที่4ข้อที่4เหมือนกันเลยเหมือนอันนี้เลยลูกไม่ต่างกันเลยให้มา8เซนติเมตร8เซนติเมตรเหมือนกันค่ะความยาวรอบรูปนะลูกนะสี่เหลี่ยมอะไร มีทั้ง4ด้านเท่ากันคือสี่เหลี่ยมตอบในใจกับครูไปด้วยนะคะเวลาเรียนกับครูเปิ้ลเนี่ยนักเรียนต้องพูดตามครูเปิ้ลในใจด้วยนะคะต้องตอบให้ได้ว่าจัตุรัสหรือผืนผ้านะลูกนะจัตุรัสเท่ากับอะไรลูกเป็น จอจานนอหนูชอช้างซอโซ่โอเคนะไปแล้วนะ ก็คือจอจานนอหนู บวกนอหนูชอช้างบวกชอช้างซอโซ่บวก ซอโซ่จอจานเห็นไหมคะเท่ากับ8บวก8บวก8บวก8เห็นไหมคะลูกจะได้เท่ากับ8บวก8 16 16บวก8เท่าไหร่คะ16บวก8เอาไม่ไป14เลยค่ะ เท่ากับ24 24บวก8เป็น32ถูกไหมคะ เซนติเมตรนะคะลูกนะคะตอนนี้เรามาดูต่อไปนะคะการบวกความยาวรอบรูปของเราไม่ใช่มีแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่านั้นเราจะมีการหาความยาวรอบรูปที่แตกต่างออกไปอีกนะคะดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างนะลูกนะอันนี้นะลูกนะดูนะคะ ตัวอย่างอันนี้เป็นรูปที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมลูกเห็นไหมว่า ตัวอย่างอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่มันไม่เหมือนกันคือเห็นไหมลูกด้านแต่ละด้านมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับเมื่อกี้ตัดเท่านี้เองตัดเท่านั้นเองเป็นจัตุรัสหรือผืนผ้าอันนี้ไม่ใช่แล้วลูกมันเป็นกอมันเอาด้านทุกด้านบวกกันเช่นกันเหมือนเดิมนะคะก็คือดูนะ กอขอนะลูกกอนี่กอไก่ขอไข่ บวกขอคอเห็นไหมลูกเห็นไหมขอคอ บวกคอ งอเห็นไหมลูกบวกอันนี้โทษทีอันนี้สองอันนี้สองแล้วกันนะก็ลืมเขียน บวกงอ งอจอลูกบวก จอ ฉอ บวกฉอ กอนะคะลูกนะ เราก็จะมาแทนค่าของมันก็คือกขอด้านกขอยาว8บวกขอคอเท่ากับ5บวกคองอเท่ากับ4บวก งอจอเท่ากับ2บวก จอฉอเท่ากับ4บวกฉอกอเท่ากับ7มาบวกเลขพร้อมๆกันได้เท่าไหร่เนี่ย8บวก5เป็น13 13บวก4เป็นเท่าไหร่คะ13บวก4เป็นเท่าไหร่ลูก นะ17 17บวก2 17แล้ว18 19ใช่ไหมคะ19บวก4 23ใช่ไหมคะ23บวก7เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะ30ถูกไหมลูก30หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะลูกหน่วยเป็นเซนติเมตรเห็นไหมคะ เช่นกันค่ะเราจะมีตัวอย่างอีก2ข้อนะคะลูกเหมือนกันเลยลองหัดทำตัวอย่างของครูเปิ้ลดูนะคะครูเปิ้ลเริ่มตั้งแต่ตัวล่างส่วนมากจะทำตรงไหนก็ได้แต่ต้องเรียนจะต้องไล่ให้ชนกันทุกอันถ้าครูเปิ้ลจะสอนนักเรียนรู้ว่าเราเริ่มตั้งแต่ตัวล่างไปมันจะได้ไม่คาดเคลื่อนนะลูกนะครูเปิ้ลเริ่มตั้งแต่จอนะคะตัวนี้คือฐานตัวนี้คือจอนะคะ จอ นนะลูกนะบวกกับด้านนช บวกกับด้านช ซ นะคะลูกชซนะลูกนะบวก ซโซ่ ยอหญิง บวกยอหญิงดอเด็กบวกดอเด็กจอจานนะคะ นะคะลูกนะแทนค่าของมันคือแทนค่านะลูกนะแทนค่าคือเอาตัวเลขไปใส่2บวก7บวก6บวก5บวก4บวก2ง่ายไหมคะง่ายไหมลูก2บวก7เท่ากับ9 9บวก6เป็นเท่าไหร่ ฮะนักเรียนบวกเลขซิ9บวก6เป็นเท่าไหร่9บวกเป็นเท่าไหร่คะตอบได้ยัง9เท่าไหร่คะลูก9บวก6เท่าไหร่15 15บวก5เป็น20 20บวก4เป็น24 24บวก2เป็น26ไหนยัง เซนติเมตรหน่วยเป็นเซนติเมตรอีกข้อหนึ่งนะคะสุดท้ายนะคะของสัปดาห์นี้ก็คือ เราเริ่มจากข้างล่างนะลูกนะจะได้ไม่คาดเคลื่อนนะลูกนะดู เราให้มาก็คือบน บน นะคะบนเอาไปเลยไล่กันตามนะลูกนะบน บวกนนหนู ปปาบวก ปปา ยอยักษ์ บวกยอยักษ์รอเรือ บวกรอเรือ จอจานบวก จอจาน ขอไข่บวกขอไข่กอไก่บวก กอไก่ บอใบไม้เยอะนะคะอันนี้เยอะมากเลย นะคะเท่ากับแทนค่าก็คือตัวเลขตัวนี้ไปใส่เนี่ยตัวเลขเนี่ย9บวก2บวก5บวก4บวก5บวก2บวก2บวก4ไหมคะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก9บวก2 10 11ใช่ไหมคะ11บวก5เป็นเท่าไหร่ คิดได้ยัง11บวก5เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก5เป็น25 25บวก2เป็น27 27บวก2เป็น29 29 นะคะ 29 บวกเท่าไหร่ลูกบวก 4 เป็นเท่าไหร่เป็น 33 ถูกไหมคะนักเรียน คิดดูนะคะลูกถ้าผิดดูด้วยนะคะลูกนะเป็นเซนติเมตรนะคะลูกวันนี้ครูเปิ้ลสอนในลักษณะของความยาวรอบรูปนะคะโดยการ เอาด้านนะคะลูกโดยการเอาด้านทุกด้านนะลูกนะมาบวกกันนะคะจำได้ใช่ไหมคะครูเปิ้ลสอนวันนี้นะคะคือการเอาด้านทุกด้านมาบวกกันนะคะ สำหรับวันนี้ นะคะครูก็ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องความยาวรอบรูปโดยการบวกทุกด้านนะคะวันนี้เท่ากับวันนี้นะคะสวัสดีจ้านักเรียนบ๊ายบายจ้า